ได้ได้ แต่ไม่ไอซ้อมมาดีนะ
รอดรอดรอด
ซ้อมมาดีแต่เวลาขึ้นไปปั๊บ
จริงๆสนามซ้อมนะ
เออแค่เก่งไปป่ะ
นะ
เก่งไปป่ะ
นู่นพี่เขามาแล้ว
พี่ว่ากำลังดีแล้วเมื่อกี้เต็งอันนี้กำลังดี
เออตะเกียเก่ง
เพราะว่าชุดแบบนี้ต้องประมาณนี้
เออดูข้างหลังดีๆนะ
อย่าไปเอามาเสียเซลล์
โอเค
แกอย่างเงี้ยบ่อยอ่ะ
เออ
แกอย่างเงี้ยแกชอบแบบ
แกอย่าเล่น
อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยบ่อยอ่ะ
ยิ้มยิ้มหน่อยเดียว
แบบ เออแกยิ้มอย่างเดียวอ่ะยิงฟันอย่างเดียว
ทำไมกระดูกมันดำนะ
อย่ายิ้ม
เอาปล่อยมัน
อย่ายิ้มแบบล้านลาเกิน
ให้มันเดินของมันไป
ไม่มันชอบอย่างเงี้ย
เราเดินคู่กับแก้ม
ปล่อย
แบบ
นะ
แบบแลบลิ้นอ่ะ
เดินก่อนครับ
เห็นท่าที่แบบ
ถ้าเดินคู่กันอย่าเลยนะ
ถ้าเดินคู่มันจะไปล้านลามากแล้วนะ
ถ้าเดินคู่กันจะตาย
ได้ปะ โอ้โหประสบการณ์อะไรเราก็ไม่มีประสบการณ์เลย